เร็วเลย เพลินนะเนี่ยเพลินนะเนี่ยเราเนี่ยปิดเลยดิ
เราผู้ช่วย
ปิดเลยตอนนี้แหละไม่ต้องมีผู้ช่วยแล้วเร็ว เดี๋ยวขอไปปิดกันนึงนะ มาเร็วมาเร็ว
หมดไหมหมดไหม
ยัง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 ไม่หมดหรอกใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเปิด iPad ด้วยให้เขาเห็นนะ
โอเค ว่าจะ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวถืออ่ะอย่างนี้กล้องอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับบวกอยู่หกหมื่นนะครับแต่ความจริง ผมปิด
ปิดไปแล้วปิดไป
ปิดไปไปบ้างแล้วนะครับใน iPad นี่จะเร็วสุดนะฮะ อ๋อใน iPad จะปิดไม้หนักก่อน ไม้ละพันเหรียญเลยไม้ละสามหมื่นนะฮะ
ปิดไหมนะก่อน
โอ้ยปิดไม่ทันน่ะแย่งกันปิด นะครับผมผมนี่นิ้วช้าด้วยตายละ แย่นะเดี๋ยวผมขอเอาออกนะ ไม่เดี๋ยวปิดด้วยดิ
นี่ไงนี่ไง
แป๊บนึงนะครับ เด็กๆครับแก้แก้บนกันด้วยนะ
ไม่น่าเชื่อเห็นไหมไม่ต้องไปถึง สองอาทิตย์แล้วค่ะ ปิดจากตรงนี้เลยค่ะจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่สวยมากเลยนะคะเป็นจังหวัดที่ดีมากเลย
จังหวัดนี้นี่แบบ
อยากเข้ามาบ่อยๆ
เออทองทองก็ได้ปิดนะวันนี้ใช่ไหมเมื่อเช้า
เมื่อเช้าปิดแปดพัน
เมื่อเช้าปิดทองไปนี่ก็ได้ปิดไอ้แค่
ยิ่งดีค่ะยิ่งปิดยิ่งโป๊ะคิดว่าน่าจะ
เพราะว่าดิวสัญญา
มาลุ้นกันมาลุ้นกันตอนแรก
ดิวสัญญาไว้จะให้ตังค์ผมนะ ขอเวลาปิดแป๊บนึงครับ
เพราะว่าเราเห็นแล้วตอนเราต้องรีบปิดเพราะว่าแท่งนี้จะเป็นแท่งที่ยิ่งปิดยิ่งยุบนะคะต้องรีบปิดให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นแท่งหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไส้ไปเป็นสีเขียวได้นะคะ ไม้มันเล็กมันก็จะเริ่มทีๆหน่อยนะมันก็จะต้องใช้เวลาแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรหลอดหนักเราปิดไปแล้วแรกๆอันดับแรกในการปิดคือเราต้องปิดหลอดหนักไปก่อนจะดีที่สุดนะคะ ที่เหลือไม้น้อยๆก็ พอได้หมดได้กระเทืองขยับไม่เยอะนะคะ ต้องใช้มือนิดนึงนะคะ เทรดในมือเทรดด้วยมือนะคะปิดด้วยมือมันกว่าเยอะ
อ่ะโอเคเหลือพันกว่าแล้วปิดกันเลยตามสบาย
เอาเลยค่ะ
อ๋อเหลือพันกว่าแล้วไง
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นไหมกี่ไม้ละ
ก็น่าจะหกถ้วนแหละครับประมาณหกถ้วนได้อยู่แล้ว
พันกว่าก็ตังนะตั้งสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย ใช่ไหม
ก็บอกอยู่เดี๋ยวซ่อมให้ <laughs> เออบอกไปตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวหายไปเหรียญสองเหรียญทำไงอ่ะใช่ไหม นี่ยอมจ่ายค่า swap นะบางทีบางไม้เนี่ยขึ้นค่า swap เป็นร้อยนะคะเพราะว่าไม่เป็นไรคำนวณเผื่อไว้แล้วค่ะต้องคำนวณเผื่อค่า swap ไปด้วยถ้าเกิดเราไม่เล่นฟรี swap นะเราต้องเผื่อค่า swap ไปด้วยการถือออเดอร์ข้ามวันนะเอาแล้วเอาแล้วเอาไม้สุดท้ายแล้วเอาสิเอาสิอ้าวมาดูกัน
นี่เขาโชว์เป็นในกล้องนานแล้วเออ
เอาแล้ว เรียบร้อย
อ่ะทีนี้เรามาเรามาดูจากอันนี้มั้งครับใส่ออเดอร์ไปตั้งแต่วันไหนครับดูวันที่ครับ ยี่สิบแปดเดือน กุมภาพันธ์ใช่ไหมใส่ออเดอร์ไว้ตั้งแต่ยี่สิบแปดนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็โดน swap ไปอ่าเอาไม้หนักสุดแล้วกันเดี๋ยวผมหาไม้หนักสุดก่อนนะครับไม้หนักสุดน่าจะห้าหลอดปะ เดี๋ยวหาไม้หนักสุดก่อนนี่ไม้หนักสุดนะครับโดน swap ไปสองร้อยแปดสิบหกเหรียญนะครับไม้นี้ swap ไม้นี้เข้าไปวันที่ยี่สิบสองเดือนมีนาคมครับไม้นี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูประวัติย้อนหลังครับถ้าเราเปิดเป็นกำหนดเองนะครับเราปรับเป็นปีพศสักหกสี่เลยแล้วกันเนาะจะได้แบบเปิดทั้งหมดนะครับ อ่ะอันนี้เปิดประวัติทั้งหมดกำไรอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับกำไรเพราะว่าระหว่างทางดีลก็ปิดปะปลายมาด้วยใช่ไหมระหว่างทางดีลก็ปิดปะปลายมาด้วยนะครับแล้วก็เงินฝากไปนะครับก็คือ เรามีโบนัสด้วยครึ่งหนึ่งคือต้องบอกก่อนว่าผมกับดิวเนี่ยเราเทรดกันมา